ومن هو فوق العرش فرد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สลามขอความสันติสุขนะครับความเอ็นดูความเมตตาและก็ความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอจงประสบแด่พี่น้องผู้ฟังทุกท่านนะครับ ไม่ว่าพี่น้องจะรับฟังผ่านทาง วิทยุนะครับทางคลื่นหน้าปัด FM 105.25 เมกะเฮิรตซ์ หรือว่าพี่น้องจะรับฟังผ่านทาง อินเทอร์เน็ตนะครับโดยที่ พิมพ์ไปยังเพจคลื่นคนรักอัลกุรอานนะครับ FM 105.25 เมกะเฮิรตซ์ พี่น้องครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ พระองค์นั้นเนี่ยนะครับได้ให้โอกาสให้กับเรานะครับได้มามีโอกาสมานั่งรวมตัวกัน ในการศึกษาแสวงหาวิชาความรู้ ในเรื่องราวของศาสนานะครับซึ่งมันเป็น วิชาการที่ จะยังประโยชน์ให้กับเรานะครับใน โลกหน้านะครับโลกอาคิเราะห์แม้กระทั่งโลกนี้พี่น้องครับเราก็สามารถที่จะนำ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะมาปรับใช้มาเป็นข้อคิด ในการ ดำเนินชีวิตของเราใน โลกนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องก็ขอให้รับฟัง โดย พยายามตั้งใจฟังแล้วก็พยายาม ใคร่ครวญในขณะที่รับฟังเรื่องราวของท่านนบีในอัลกุรอานนะครับพี่น้องครับ ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ตั้งชื่อตอนนี้ไว้ว่า ฮิจเราะห์ไปยังประเทศ หรือว่าไปยังแผ่นดินชามนะครับ แผ่นดินชามนะครับณปัจจุบันเนี่ยก็คืออยู่ที่ประเทศซีเรียนะครับ ประเทศซีเรียก็เป็นประเทศอีกประเทศหนึ่งนะฮะที่มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ ของอิสลามนะครับ พี่น้องครับท่านนบีอิบรอฮีมนะครับย้อนความกลับไปหน่อยหนึ่งนะฮะท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยนะฮะ ท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยก็ได้อาศัยอยู่ที่เมืองบาบิล หรือว่าเมืองบาบิโลนนะครับซึ่งตอน ยุคปัจจุบันก็อยู่ที่ประเทศอิรักนะครับ นะฮะซึ่ง กษัตริย์ของ กลุ่ม ชนของท่านนบีอิบรอฮีมตอนนั้นเนี่ยคือใครครับ ก็คือ นัมรูสนะครับ เป็นกษัตริย์นัมรูสเป็นกษัตริย์ที่เรียกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ ครองราชย์ ครองบัลลังก์เป็นเวลานานมากเลยนะครับพี่น้อง นักตัฟซีรบางท่านหรือว่าอุลามะบางท่านเนี่ยนะครับได้บอกว่ากษัตริย์นัมรูสเนี่ยนะฮะ ครองราชย์ เวลาเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับเป็นเวลานานมากๆจนกระทั่ง ถึง400ปีเลยทีเดียวครับ กษัตริย์นัมรูสเป็นกษัตริย์ที่ ครองราชย์เป็นเวลา400ปีนะครับอันนี้คือ เป็นการตัฟซีรเป็นการอธิบายของผู้รู้บางท่านหรือว่าอุลามะบางท่านนะครับซึ่งเป็นเวลาที่นานมากๆพี่น้องครับแต่ที่แน่ๆก็คือนานมากๆการครองราชย์ของกษัตริย์นัมรูสนะฮะ ซึ่งก็ขอย้อนกลับไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับตอนที่ท่านนบีอิบรอฮีมนะครับได้ โดนพันธนาการและก็เตรียมที่จะ โดนโยนลงไปในกองไฟพี่น้องครับ ได้มีนะฮะ ได้มีรายงานในมุสนัดของอิหม่ามอะห์มัดนะครับว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับกล่าวว่าแท้จริง กลุ่มชนของท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยนะฮะเมื่อ พวกเขาเนี่ยนะครับต้องการที่จะก่อไฟ พวกเขาก่อไฟแล้วนะฮะพวกเขาก่อไฟเนี่ยนะครับ ลัมมาอัลกอดุนนาร์ ยะอะลัตดะวาบ อัลอัรฎ์ ตะมันอะลาอิตฟาอิฮานะครับ เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกลุ่มชนของท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยก่อไฟเพื่อที่จะเผาท่านนบีอิบรอฮีมทั้งเป็นเนี่ยนะครับพี่น้อง บรรดาสัตว์ ที่อยู่ณที่แห่งนั้นนะครับ สัตว์เลื้อยคลานหรือว่าสัตว์สี่เท้าเนี่ยนะฮะทำอะไรฮะพยายามที่จะดับไฟพี่น้องครับ พยายามรวมตัวกันที่จะดับไฟที่พวกเขาเนี่ยก่อเพื่อที่จะมาเผาท่านนบีอิบรอฮีม นะครับ ทั้งที่มาอันนันนาร์ อาซีมจิตตัน นะครับทั้งที่ นะฮะ กองไฟเนี่ยเป็นกองไฟที่มีความใหญ่โตมโหฬารเป็นอย่างมาก แล้วก็ร้อนเป็นอย่างมากนะครับไม่มีมนุษย์หน้าไหนเลยนะครับที่สามารถที่จะ เข้าใกล้ กองไฟกองนี้ได้นะครับ แต่ทว่านะครับบรรดาสรรพสัตว์ นะฮะ สัตว์สี่เท้าหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานก็แล้วแต่นะครับในตอนนั้นในยุคนั้นเนี่ยนะฮะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้ให้พวกเขาเนี่ยนะครับ ทำการพยายามที่จะดับไฟ นะฮะ ซัครัลลอฮุอะลาอามัลอิตฟาอิฮา อิลลา นะครับแต่ว่านะครับแต่ว่ามีสัตว์อยู่ ชนิดหนึ่งนะครับ ที่มันเนี่ยนะฮะ ปฏิบัติแบบอื่นนะครับ นั่นก็คืออิลลัลวะซักนะครับ อิลลัลวะซักนะฮะยกเว้น จิ้งจก หรือว่าเป็นประเภทของพวกตักแกอะไรพวกนี้นะครับ ยกเว้นจิ้งจกเนี่ยนะฮะ เป็นสัตว์ประเภทเดียวที่พยายามที่จะเป่าไฟ ให้มันลุกขึ้นไปอีกนะครับ นะฮะ อินนะฮูกานะยัมฟุค แท้จริงจิ้งจกเนี่ยนะครับหรือว่าสัตว์ประเภทตักแกเนี่ยนะฮะ พยายามที่จะเป่า ไฟให้ไฟเนี่ยมันขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็เลย มี คำบัญชามีคำสั่งใช้ให้ฆ่าตักแก่ ให้ฆ่าจิ้งจกนะครับ จากตรงนี้นี่เองนะฮะ ก็เลยเป็นที่มาของให้ฆ่าจิ้งจก นะครับ แต่ว่าการฆ่าก็ไม่ได้ว่าเป็นการฆ่าเพื่อให้ทรมานนะครับคือให้ฆ่า ให้ตายภายในครั้งเดียว นะครับฆ่ายังไงก็ได้ครับให้ตายภายในการฆ่าครั้งเดียว นะฮะ وكانت عائشة عندها رمح في بيتها أعدته لقتل الوزق นะครับแล้วก็ท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับ ท่านหญิงอาอิชะห์ซึ่งเป็นมารดาของบรรดามุ มินีนของบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยนะครับได้ มี คันธนู หรือว่าคล้ายๆกับปางนูอะไรพวกนี้นะฮะไว้ในบ้านของนางในบ้านของท่าน เพื่อที่จะเตรียมไว้ฆ่า จิ้งจกโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็ได้บอกให้รู้ถึงผลบุญอันมากมายนะครับของการฆ่าจิ้งจกอันนี้นะฮะ และก็ย้ำนะครับว่าการฆ่าจะต้องไม่ให้ฆ่าโดยที่ว่ามันทรมานคือฆ่าให้ตายภายในครั้งเดียว ฆ่าให้ตายภายในการขว้างครั้งเดียว นะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่ศาสนาส่งเสริมให้ฆ่านั่นเองนะครับ เพื่อที่จะให้รอดพ้นจากการ ทำร้ายของมัน จากพิษของมันอะไรต่างๆนานานะครับเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่ครั้งหนึ่ง เคยที่จะนะครับ ปองร้ายต่อท่านนบีอิบรอฮีมโดยการที่จะเป่า ให้ไฟเนี่ย นะครับมันลุกขึ้นไปอีกมันลุกขึ้นไปอีกนะครับ แต่สุดท้ายนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ ให้ท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยนะฮะเดินออกมาจากไฟโดยที่ ไม่เป็นอะไรเลยนะครับไม่เป็นอะไรเลย นะฮะไฟที่ นะครับตอนที่ว่าพวกกลุ่มชนของท่านนบีอิบรอฮีมส่งท่านนบีอิบรอฮีมไปเนี่ยนะฮะ ต้องใช้เครื่องมือ ใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการ โยนนะครับโดยการใช้เรียกว่า เครื่องยิงธนู นะฮะหรือว่าเครื่องยิงหินที่ว่าใช้ในสงครามนะครับที่ว่ามีการดึง แล้วก็ปล่อยนะครับให้มันพุ่งไปด้วยความเร็ว ไปในระยะไกลหรือว่าระยะที่ต้องการนะครับ ซึ่งนะฮะ อย่างเช่นที่ นะครับ ตอนที่แล้วก็ได้บอกนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับกล่าวแก่ ไฟนะฮะ กองนั้นว่ายานาร์ กูนีบัรดัน วะซาลามันอะลาอิบรอฮีมนะครับโอ้ไฟ เจ้าจงเป็นไฟที่เย็นนะครับ ไฟนั้นเนี่ยนะฮะก็เย็นทันทีเลยนะครับเย็นแก่ท่านนบีอิบรอฮีมคนเดียว จนกระทั่งนะครับ บรรดานักตัฟซีรนะครับ บางท่านเนี่ยบอกว่า หากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่กล่าวว่าวะสลามันอะลาอิบรอฮีมด้วยเนี่ยแล้วก็จงเป็นไฟที่เย็นพร้อมกับเป็นไฟที่ ให้ความ ปลอดภัยแก่ท่านนบีอิบรอฮีมด้วยแล้วเนี่ยนะฮะแน่นอนเหลือเกิน ท่านนบีอิบรอฮีมอาจจะโดน ความเย็นของมันเนี่ยนะครับ ทำร้ายเอาได้เพราะฉะนั้น นะฮะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยกล่าวว่าบัรดันวะสลามันจงเป็นไฟที่เย็นแล้วก็เป็นไฟที่เย็นโดยที่ให้ความปลอดภัยแก่ท่านนบีอิบรอฮีม นะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องที่ เหนือธรรมชาตินะครับ เหนือธรรมชาติที่เราทราบกัน เหนือเขาเรียกว่า เหนือญาณวิสัยนะฮะ ธรรมดาไฟเนี่ยนะครับเท่าที่จากประสบการณ์จากความรู้ที่เรารู้มาเนี่ยไฟเนี่ยมันต้องร้อน แต่ว่าไฟกองนั้นที่ท่านนบีอิบรอฮีมโดน โยนเข้าไปโดยเครื่องยิงธนูเนี่ยนะฮะ มันเป็นไฟที่เย็นและก็ปลอดภัยแก่ท่านนบีอิบรอฮีมนะครับท่านนบีอิบรอฮีมก็เลยเดินออกมาจากไฟนั้นในขณะที่กองไฟนั้นดับมอดลงด้วยสภาพที่ปลอดภัย ไม่มีอะไรทำร้ายท่านนบีอิบรอฮีมได้เลยพี่น้องครับ ก็เลยเดินออกมานะฮะ กษัตริย์นัมรูสนะครับซึ่งเป็นกษัตริย์ของท่านนบีอิบรอฮีมในยุคนั้นตอนนั้นเนี่ยนะฮะ ก็ เรียกว่า ยอมจำนนกับ สิ่งที่เห็นตรงหน้านะครับ ไฟเนี่ยนะฮะยังไม่สามารถทำอะไรท่านนบีอิบรอฮีมได้เลยนะฮะ แต่ว่าก็ยังดื้อดึงนะฮะยังไม่เชื่อ ต่อสิ่งที่ท่านนบีอิบรอฮีมเรียกร้องอีกนะฮะ ก็นะครับ ก็ไป มุนาซอเราะห์ก็ไปโต้เถียงกับท่านนบีอิบรอฮีมว่า แท้จริงนะฮะ ฉันเนี่ยนะครับ เป็นผู้ที่สามารถที่จะให้เป็นให้ตายได้นะครับ ตอนที่ท่านนบีอิบรอฮีมพูดกับกษัตริย์นัมรูดว่าแท้จริงพระเจ้าของฉันก็คืออัลลอฮ์เนี่ยนะครับสามารถที่จะให้คนเป็นให้คนตายได้ นะฮะกษัตริย์นัมรูดก็โต้เถียงอีกว่าฉันก็เหมือนกัน สามารถที่จะให้คนเป็นหรือว่าให้คนตายได้นะฮะก็มีการตัฟซีรอยู่2แบบด้วยกันนะครับแบบแรกก็คือ บอกว่าท่านกษัตริย์นัมรูด ท่านนี้เนี่ยนะฮะคนนี้เนี่ยนะครับได้ให้สั่งให้ลูกน้องของเขาหรือว่าทหารของเขาเนี่ยนะครับ ไปเอาคนมา2คน แล้วก็ตัดสินให้1ใน2คนนั้นเนี่ยนะครับรอดก็แสดงว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาเนี่ยทำให้เป็น อีกคนเนี่ยโดนตัดสินให้โดนลงโทษประหารชีวิตก็แสดงว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ให้ตายก็แสดงว่าเป็นคนที่ทำให้คนเป็นให้คนตายได้นั่นคือทัศนะหนึ่ง อีกทัศนะหนึ่งก็คือ กษัตริย์นัมรูสนะครับ อ้างว่าเขาเนี่ย เป็นผู้ที่ทำให้คนเกิดขึ้นได้เป็นคนที่ทำให้คนเนี่ยตายได้ นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือ เรื่องของการที่ว่าทำให้คนเป็นให้คนตาย นะครับท่านนบีอิบรอฮีมก็เลยเลื่อนมาบอกว่าแท้จริงพระเจ้าของฉันเนี่ยนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่จะล้างกระดานเรียกว่า ล้มล้างทำให้กษัตริย์นัมรูสเนี่ยแพ้อย่างราบคาบโดยที่ไม่สามารถที่จะ โต้เถียงอะไรได้อีกต่อไป ไม่สามารถที่จะตอบอะไรได้อีกต่อไปนั่นก็คือท่านนบีอิบรอฮีมนะครับบอกว่าแท้จริงพระเจ้าของฉันเนี่ยนะครับ ฟะอินนัลลอฮะยะติบิชัมส์ มินัลมัชริก นะแท้จริงพระเจ้าของฉันก็คืออัลลอฮ์เนี่ยนะครับให้ดวงอาทิตย์เนี่ยนะฮะขึ้นทางทิศตะวันออก ฟะจิบิฮา มินัลมักริบ นะฮะเพราะฉะนั้นท่าน จงทำให้มันขึ้นมาทางทิศตะวันตกสิ หากว่าท่านแน่จริง หากว่าท่านพูดสัตย์จริง นะครับ กษัตริย์นัมรูสก็เลยเงียบ ไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้อีกต่อไป ด้วยกับการที่ว่ายอมจำนนด้วยกับ หลักฐานด้วยกับ การหักล้างของท่านนบีอิบรอฮีมต่อทุกๆข้อข้องใจของพวกเขา นะครับแล้วก็เป็นการที่จะบอกว่าท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยนะครับคือท่านนบี แห่งสัจธรรมนำสัจธรรมมาเผยแพร่แก่พวกเขา นะครับ สุดท้ายแล้วก็นะฮะท่านนบีอิบรอฮีมนะครับก็ได้ ตั้งมั่นว่า ฉันเนี่ยจะฮิจเราะห์ ไปจากกลุ่มชนของพวกท่านแหละนะครับไม่อยู่แล้วนะครับที่เมืองบาบิล ที่เมืองแผ่นดินอิรักของประเทศของประเทศอิรักนะครับในยุคปัจจุบัน ท่านนบีอิบรอฮีมนะครับก็ได้ ตั้งมั่นว่าจะเดินทางฮิจเราะห์ไปยังประเทศ ไปยังแผ่นดินชามนะครับซึ่งเป็นประเทศอิรักซึ่งเป็นประเทศซีเรียในปัจจุบันนะครับ และแล้วท่านนบีอิบรอฮีมนะครับก็ได้อพยพ ก็ได้เดินทางไปยังแผ่นดินชามแล้วก็กล่าวนะฮะ แก่ กลุ่มชนของท่านนะครับ ที่เมืองบาบิลว่า นะฮะ อินนีมุฮาจิรันอิลาร็อบบี ซะยะฮดีน แท้จริงฉันเนี่ยนะครับ จะฮิจเราะห์ ไปยังพระเจ้าของฉัน ตามคำบัญชาของพระเจ้าของฉันนะฮะหมายถึงเพราะว่าแท้จริงเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะฮะ จะทำอะไรฮะ จะยะฮดีน จะทรงชี้แนะ ชี้ทางที่เที่ยงตรงให้กับฉัน ไอยะฮดีนีอิลาซิรอติลมุสตะกีมนะครับ ชี้แนะ ชี้นำฉันไปยังเส้นไปยังหนทางที่เที่ยงตรง และก็ชี้แนะชี้นำฉันไปยังสถานที่ที่เหมาะสมและก็สถานที่ที่ดีนะครับ แล้วท่านนบีอิบรอฮีมนะครับก็ได้ ออกไปยัง เมืองชามนะครับซุมมาคอรจามินบัยนีอัซฮุริฮิมมุฮาจิรันวะซาวญะตุฮุ วะบนุอะคีลูต อิลัดดารอัชชามียะห์นะฮะ หลังจากนั้นนะครับท่านนบีอิบรอฮีมก็ได้ ออกไปจากกลุ่มชนของท่านนบีอิบรอฮีมนะครับ ออกพร้อมกับนะฮะ ซารอห์ ซึ่งเป็น ภรรยาของท่านนบีอิบรอฮีมนะครับซึ่ง นักตัฟซีรอย่างอิบนุกะซีรนะครับบอกว่า ทัศนะที่เป็นที่รู้จักกันเนี่ยนะครับนั่นก็คือท่านหญิงซารอห์เนี่ยนะฮะ เป็นลูกสาวของ ลุง ของท่านนบีอิบรอฮีมนะครับ วะอันนะฮูคอรจบิฮามุฮาจิรัน มินบะลดิฮิ บะดะมาตะซวัจบิฮา ฟะอามานัตบิฮนะฮะ ท่านหญิงซารอห์ในตอนนั้นเนี่ยนะฮะ ท่านนบีอิบรอฮีมก็ได้แต่งงานกับท่าน และท่านหญิงซารอห์เองนะฮะก็ได้อีมาน ก็ได้ศรัทธาต่อท่านนบีอิบรอฮีมศรัทธาต่อสิ่งที่ท่านนบีอิบรอฮีมนั้นได้ นำมาเผยแพร่นำมาดะวะห์นะครับ แล้วก็เดินทางพร้อมกับใครอีกครับเดินทางพร้อมกับวับนูอะคีฮีลูต เดินทางพร้อมกับ ลูก ของพี่ชายของท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยนะฮะชื่อลูต แล้วก็ลูตนะครับกานะอามานะบิอิบรอฮีม วะกานะอีมานุฮุ อัลอาซีม นะครับ แล้วก็ลูตเนี่ยนะฮะ ซึ่งก็คือท่านนบีลูต คนเดียวกับที่เป็นท่านนบีลูตเนี่ยนะฮะที่ว่าถูกส่งไปยังกลุ่มชนซะดูมเนี่ยนะครับ เป็นลูกชายของ พี่ชายหรือว่าน้องชายของท่านนบีอิบรอฮีมนั่นเองนะฮะแล้วก็ท่านนบีลูตเนี่ยก็ได้อีมานต่อท่านนบีอิบรอฮีมตั้งแต่ตอนนั้นเลย แล้วก็การอีมานของท่านนบีลูตเนี่ยนะฮะส่งผล ยิ่งใหญ่มากๆโดยการที่ท่านนบีโดยการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้อง ได้ ทรงแต่งตั้งให้ท่านนบีลูตเนี่ยนะฮะเป็นท่านนบี ทรงแต่งตั้งให้ลูตซึ่งเป็นบุตรชายของพี่ชายของท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยเป็นท่านนบี ที่ว่าถูกส่งไปยังกลุ่มชนซะดูม นะครับ เรียกร้องให้กลุ่มชนซะดูมเนี่ยนะครับ เรียกร้องให้พวกเขาเนี่ยให้เตาฮีดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้การ เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ แล้วก็ให้ นะฮะ ให้ ละทิ้งสิ่งที่ว่าพวกเขาทำการ ลามกอนาจารนะครับนั่นก็คือการสมสู่ระหว่างชายกับชายนะครับนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดอินชาอัลลอฮ์ ในตอนหน้าอินชาอัลลอฮ์จะมากล่าวเรื่องของท่านนบีลูตนะครับ นะฮะ ซึ่งเรื่องราวของท่านนบีลูตนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่จะต่อจากเรื่องราวของท่านนบีอิบรอฮีมนั่นเองนะครับ อินชาอัลลอฮ์ครับ นะฮะ แล้วก็ในขณะที่วะฟีอัศนาอิมุดดะติอิกอมะติฮิบิชามซะฮะบะอิลามิศร บิซาวญะติฮิซาเราะห์ ในขณะที่ท่านนบีอิบรอฮีมนะครับตั้งรกรากที่ เมืองชามนะครับหรือว่าเมือง ประเทศซีเรียในปัจจุบันนี้นะฮะ ก็ได้เดินทางไปยังเมืองมิสรยังเมืองอียิปต์ นะครับพร้อมกับ ภรรยาของท่าน นั่นก็คือท่านหญิงซาเราะห์ วะกานัต อะห์ซันอิมรออะห์อะลัลอิตลากนะครับ ซึ่งนะครับท่านหญิงซารอห์เนี่ยเป็น หญิงนางที่ มีความสวยงามสง่างามนะครับ เป็นอย่างมาก ได้รับประทานความงามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอย่างแบบ สวยสดงดงามเป็นอย่างมากสวยเด่นเป็นประกายนะครับ เด่น เหนือหญิงอื่นๆในกลุ่มชน ยุคนั้นเลยนะครับ ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้อธิบายถึงลักษณะของความงามไว้ว่า อูติยายูซุฟ วะอุมมะฮูชะตรัลฮุสนนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานความงามความสวยสดงดงามนะครับในเรื่องของรูปร่าง หน้าตาให้กับท่านนบียูซุฟและก็ แม่ของท่านนบียูซุฟนั่นก็คือท่านนบียูซุฟเนี่ยนะฮะเป็นบุตร ของท่านนบียะกูบท่านนบียะกูบเนี่ยนะฮะเป็นบุตรของท่านนบีอิสฮากท่านนบี อิสฮากนะครับโทษทีนะ เป็นบุตรของท่านนบีอิบรอฮีมกับ พระนาง ซารอห์นะครับ ซึ่งนะฮะ ความสวยงามเนี่ยนะฮะก็ได้ตกทอด นะครับเป็นเชื้อสายไปยังท่านนบียูซุฟเลยนะครับด้วยกับความงามที่ท่าน หญิงซารอห์นะครับได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ว่าความงามนี่นะฮะไม่ใช่ว่าจะส่งผลดีตลอดไปนะครับ จะส่งผลดีทุกๆสถานการณ์นะฮะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าฟะลัมมารออาฮา มะลิกุมิสร วะกานะจับบารันอานีดา นะฮะ เพราะว่า เมื่อเดินทางเข้าไปยังเมืองมิสรเดินทางเข้าไปยังเมืองอียิปต์แล้วนะครับ ซึ่งเมืองอียิปต์เนี่ยนะฮะมีกษัตริย์ที่ ยโสโอหังนะครับ ทรนง อยู่ คนหนึ่งนะครับ ที่เขาไม่สามารถที่จะนะครับ เรียกว่า หยุดใจตัวเองไม่ให้มีความประสงค์ต้องการต่อ ผู้หญิงสวยงามได้นะครับไม่สามารถที่จะหักห้ามใจตัวเองได้เมื่อเห็น ความงามของท่านหญิงซารอห์นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะเมื่อ บรรดากองคาราวานของท่านนบีอิบรอฮีมเดินทางเข้าไปยังเมือง อียิปต์เนี่ยนะครับ มีคนกล่าวแก่ กษัตริย์องค์นี้ว่า โอ้ท่านกษัตริย์ของพวกเรานะครับตอนนี้เนี่ยนะฮะมีผู้หญิงนางหนึ่งที่สวยงามเป็นอย่างมาก เดินทางเข้ามายังเมืองของท่าน ผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่สมควรที่จะ เป็นคู่กับใครเลยนอกจากเป็นคู่กับท่านเท่านั้น นะฮะ กษัตริย์องค์นี้ก็เลยมาดูให้เห็นกับตาสุดท้ายแล้วนะครับก็ เมื่อเห็นกับตาเนี่ยนะฮะไม่สามารถที่จะ หักห้ามใจตัวเองไม่ให้มีความประสงค์ต่อผู้หญิงคนนี้ได้นะครับ ก็เลย เรียกกองคาราวานนั้นมานะครับ เรียกผู้นำของกองคาราวานนั้นมานะฮะก็คือท่านนบีอิบราฮิมนั่นเองนะครับท่านนบีอิบราฮิมก็เลยเดินก็เลยไปหา กษัตริย์องค์นั้น นะครับแล้วก็กษัตริย์เนี่ยก็บอกเลยนะฮะว่าแท้จริงฉันเนี่ย มีความต้องการหญิงนางนี้มาก หญิงที่เดินทางมากับกลุ่มกองคาราวานของพวกท่านเนี่ยนะครับ ท่านนบีอิบราฮิมนะครับ ก็มองออกนะฮะว่าหากว่า บอกความจริงไปเนี่ยนะครับกษัตริย์เนี่ยต้องทำร้ายท่านนบีอิบราฮิมอย่างแน่นอนกล่าวละฮูอิบราฮิมลัมมาซะอะละฮูอันฮานะครับ ฉะนั้นท่านนบีอิบราฮิมก็เลย บอก กษัตริย์องค์นั้นไว้ว่าเมื่อกษัตริย์นะครับ มีความต้องการนางนะฮะ อินนะฮะอุคตีแท้จริงนางที่ว่าเดินทางมากับฉันเนี่ยนะครับ ก็คือพี่สาวของฉัน นะฮะหรือว่าน้องสาวของฉัน นางที่เดินทางมากับฉันเนี่ยคือน้องสาวของฉัน นะครับ แล้วก็ท่านนบีอิบราฮิมก็เลยกลับไปยังกองคาราวานแล้วก็บอก กับ ภรรยาของท่านที่ชื่อซารอห์ว่า วะกอลลิซาวญะติฮีอินนะนีกุลตุละฮูแท้จริงเนี่ยฉันเนี่ยบอก กษัตริย์ ว่าเมื่อกี้เนี่ยฉันเนี่ยบอกกษัตริย์ว่า แท้จริง เธอเนี่ยนะครับ คือน้องสาวของฉัน อินนะกีอุคตี ฟะลาตุกัซซิบีนี นะครับ เพราะฉะนั้น เธอเนี่ยนะครับ เมื่อกษัตริย์เรียกตัวเนี่ยนะฮะ ก็ อย่าบอกว่าฉันพูดโกหก เพราะว่าแท้จริงแล้วเนี่ยฉันไม่ได้พูดโกหกเพราะว่าฟะอันตีอุคตีฟิลอิสลามเพราะว่าแท้จริงเธอเนี่ยนะฮะ เป็น พี่น้องของฉันในศาสนาอิสลาม นะฮะก็คือพูดความจริงแต่ว่าความจริงในมิติหนึ่งไม่ได้เป็นความจริงในมิติที่ ทำให้กษัตริย์เนี่ยมาทำร้ายท่านนบีอิบราฮิมได้เพราะว่าถ้าหากว่า วะกาลซาลิก ลิรติกาอันลิชร มินฮาซัลญับบาร เพราะว่าต้องการที่จะนะครับ ป้องกันไม่ให้ กษัตริย์เนี่ยมาทำร้ายหรือว่ามาปองร้าย ท่านนบีอิบรอฮีมเอาได้ لأن لو قال إنها زوجته หากว่าท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยนะครับกล่าวว่าแท้จริง นางที่ว่าเดินทางมาในกองคาราวานของฉันเนี่ยคือ ภรรยาของฉันเนี่ยนะฮะ แน่นอนเหลือเกินนะครับแล้วก็ตะลาอิบรอฮีม กษัตริย์เนี่ยจะฆ่าท่านนบีอิบรอฮีมทันที เพื่อต้องการที่จะครอบครองหญิงนางนี้คนเดียว นะครับ อินชาอัลลอฮ์ครับเหตุการณ์จะ เป็นยังไงนะครับ ก็ ในตอนหน้านะครับเราจะมาฟังกันว่าเมื่อท่านนบีอิบรอฮีมนะครับบอกอย่างนั้น แล้วก็กษัตริย์เนี่ยต้องการที่จะได้ตัวของหญิงนางนี้ซึ่งในความจริงแล้วเนี่ยเป็นภรรยาของท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยซึ่งเป็นหญิงที่ เลอค่าเป็นหญิงที่มีความงดงามที่สุด ในยุคนั้นเนี่ยนะครับ กษัตริย์เนี่ยต้องการมาครอบครอง แล้ว ยังไงยังไงก็ต้องส่งตัวท่านหญิงซาเราะห์ซึ่งเป็นภรรยาของ ท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยไปเข้าเฝ้ากษัตริย์ เหตุการณ์เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป นะครับก็อินชาอัลลอฮ์ครับพบกันในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ก็ต้องขอจบด้วยกับคำว่าซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันต์อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์